สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันเช่นเคยเนาะสำหรับสูตรหวยแฮนด์เมด by แม่พีทนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ วันนี้เราจะมา แจกสูตรแนวทางบนนะคะ อันนี้เดินดีเจ็ดงวดติดกันแล้วเนาะ เราจะไปกันอย่างเร็วนะคะ เพราะว่า เราเคยให้ดูไปแล้วเนาะสูตรเราง่ายๆ คือแสนบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่บวกสี่บวกหนึ่งนะคะ มาดูล่าสุดกันเนาะแปดบวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้สิบหกบวกไปสี่ได้ยี่สิบบวกไปหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ เข้าสองตัวเลยทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเลยเห็นไหม อ่ามาดูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามกัน นะคะ เหมือนเดิมสอง บวกเก้าบวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็จะได้สิบสอง สิบสองบวกไปสี่ก็จะได้สิบหก สิบหกบวกไปหนึ่งก็จะได้สิบเจ็ด นะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะมาให้เห็นสักตัวสองตัวไหม เข้าสองตัวก็เยอะเหมือนกันนะ นี่ นี่ก็สอง นี่ก็สอง นี่สอง นี่สองนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าสอง หก เจ็ด จะมาให้เห็นสักตัวหรือสองตัวไหมเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆอีกเยอะเลย สูตรใหม่ๆอีกหลายอย่างเลย นะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ